สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาขับรถค่ะทุกคนวันนี้ ก็ที่เท ที่เทไปทางสายหนึ่งแล้วก็
ไม่ ทางบ้านปราสาท เอ๊ะไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปประมาณ
อ๋อ
ไม่ไม่ไกลนู่นแหละตรงหลังโรงเรียนเออซอยหลังโรงเรียนแหละ
หลังโรงเรียนหนูอะ
ครับ
ทางเข้าข้างหลังอะ
ครับ
ไปที่โรงเรียนนี่
ไม่ไปข้างหลังโรงเรียนมา ติดกับกำแพงสนามสองตรงนั้น
กำแพงสนามสองอ๋อ
ครับ
ฝั่งที่หนูมากับแกโอเค นี่ก็แม่โคกำลัง ตัก โดนมือตัวเอง ถือไม่ได้ค่ะทุกคน คุณพ่อก็เช็ดรถแล้ว
หืม
<laughs> ถือไม่ได้ต้องเช็ดรถ ไม่กลัวกล้องตกอ่ะ ที่นี่ไม่เคยขับ
ว่างก็ต้อง ทำความสะอาด มีคนขับให้นั่ง
มีคนขับยัง <laughs> ต้องดูแลคนขับไง
หืม
ต้องดูแลคนขับไง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนขับให้นั่ง
อ๋อได้
ไปยัง โอเคไปเลย
เร่งเลย ไปตามลายเขาเลย
ใคร
ลายเขาไปยังไงไปยังไง
จะตั้งใจหน่อยนะ
หืม เต็มยังเดี๋ยวดูก่อน
ก็เมื่อกี้เขายกแล้วไม่ใช่นี่
อ๋อ เต็มแล้วเต็มแล้ว นึกว่ายังไม่เต็ม
เดี๋ยวเรารถไปแซกก่อน
ไปเลย
เราไปแซกอ่ะ
มีแซงเดียวข้างนู้น อ๋อเดี๋ยวแซงหลบ เดี๋ยวแซงเตลิด
มองทางไม่เห็น
เลย ไปของกองกลางนิดนึง เออ เออ
เชียง
มันชนไม่มันชนกิ่งไม้ มันจะ
รอบนั้นเกือบชนใช่ไหม
อ่า เร่งหน่อยแล้วก็ใส่เกียร์สอง เออ เออไป
ว้าย
เบาๆไม่ต้องแรง อืมหยอดหยอดไปเรื่อย
ก็ ขาซิ่งไงพ่อ
อืม
ขาแรงไง
แรงก็แนบหัก
<laughs>
ไปเรื่อย
แรงก็แหนบหักครับ <laughs> เอ้า ไม่อยากฟังเสียงพ่ออ่ะ
ฮะ
อยากฟังเสียงพ่อ
อืมไปเรื่อยๆอย่าฟังไม่ได้
ทำไมอ่ะ ไป
มัน
ต่อเลยก็จะ ข้างๆเลย
ขึ้นทางลาดยางแล้ว เดี๋ยวไปเลี้ยวตรงป้ายสีเหลืองนู่นตรงหลังโรงเรียน
นี่ไงนะ
นะใช่
ข้างหน้าเนี้ยหนึ่งสองสามอันที่สาม
ครับ เนี่ยตรงรถมอเตอร์ไซค์ออกมา เลี้ยวก็ ชะลอเกือบหยุดแล้วก็ใส่เกียร์สอง ชะลอเกือบหยุดก่อนแล้วก็ใส่เกียร์นะอ่าชะลอตั้งแต่นี่แหละ ตีวงกว้างๆหน่อยดูรถมีรถข้างหลังหรือเปล่า ชะลอชะลอให้เกือบหยุด เหยียบคลัตช์แล้วก็ชะลอให้เกือบหยุด เบาๆหน่อยชะลออีกชะลอให้เกือบหยุดอ่ะ แล้วก็ใส่เกียร์เปลี่ยนเป็นเกียร์สอง เออ มา โอเค ไป เออไม่ต้องลากเกียร์ยาวเปลี่ยนเกียร์เลย
แต่หนูต้องฝึกตรงทางขึ้นอย่างนั้นเยอะมากเลยนะ
ใช่ถ้ามันถอยถ้าออกตัวชันๆน่ะ ไปหยุดปุ๊บออกตัวใหม่มันมันมันยากเพราะหนูไม่ยอมปล่อยคลัตช์สักทีไง
เมื่อกี้เลย
มันก็ไม่ดึงเครื่องสักที
แบบถ้าหนูปล่อยหนูกลัวหนูปล่อยแรงแล้วทีนี้มันกระตุกแบบนี้
ถ้ามีรถข้างหลัง เหยียบคลัตช์ไปปุ๊บมันก็จะถอยชนอยู่ เหมือนการขึ้นสะพานเหมือนกัน จอดอยู่บนสะพานใช่ไหม
ใช่ใช่
ติดไฟดงไฟแดงอยู่บนสะพานทางลาดชันเนี่ย อ่าลำบากเรามีรถข้างหลังหรือเปล่า ตีชิดไปทางนี้
ทำไม
อ่าตีชิดไปฝั่งนี้มันโค้งโค้งนิดนึงเออแล้วตีไฟเลี้ยว ช้าๆใส่เกียร์สองครับ
เนี่ย
ชิดไปฝั่งนี้ก่อนเออ ช้าๆเออ ตีให้พ้นให้พ้นเสาเนอะให้พ้นทั้งหน้าทั้งหลังดูดีๆ เออ ไปเรื่อยๆปล่อยเลย ปล่อยเลยให้มันไหลไปเองโดยอัตโนมัติเลยไม่ต้องไม่ต้องเหยียบคลัตช์ เออให้มันไหลไปเรื่อยๆไม่ต้องเหยียบคลัตช์
เทตรงไหนอะพ่อ
นู่นไปเรื่อยๆไปตามทางนี่แหละเรื่อยๆเข้าไปลึกหน่อย
ลึกเลยเหรอ อันนี้เพิ่งเคยมาตรงนี้ นะคะ ไป ไปเทกัน นี่เดี๋ยวใส่
อันนี้ขนาดว่า เฟืองท้ายมันช้าแล้วนะมันมันขับง่ายแล้วนะ
ก็ เฮ้ยแต่วันเนี้ยตรงขึ้น
อืม
ตรงนั้นแหละพ่อ
ดูซ้ายดูขวาดูกระจกหน้ากระจกหลัง ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ปล่อยตายตามธรรมชาติ
มันไปอีกเลยเหรอ
ไปเอง
เอาจริงอ่ะ
ใช่ เหยียบ คันเร่งหน่อยเออ เอาไปเร็วกว่านี้นิดนึง
เฮ้ยก็ซ้ายมาก ซ้ายมาก
ตอนถอยถ้ามันหนืดก็เหยียบนิดหนึ่งนะ เร่งนิดหนึ่ง ไหนที่เทอยู่ตรงไหน ยังไม่เจอคน
ยังไม่เจอ
โอ้อยู่ข้างนู่น อยู่ข้าง ข้างกองฟาง ตรงไปก่อน
ลงไปก่อนใช่ไหม
ตรงไปแล้วตีโค้งอาตีโค้งมา ตีโค้งมาโน่นจุดเดินหน้าไปหารถไถก่อน
ไปหารถไถใช่ไหม
พอหยุดก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่ง อ่า เดินหน้าไปหารถไถแล้วตีวงไปโน่นไปหาหมา
เออ
อ่า ไปเลย เร่งหน่อยแล้วก็ปล่อยคลัตช์ให้หมด อ่า ไปหารถก่อนแล้วก็ตีวงไปโน่น
หารถฝั่งนี้
ครับอ่าตีวงไปฝั่งโน้น ตีเลยตีเลยตีเลยตี ตีวงมา ตี ให้ให้เห็น เอ็น พี เอ็กซ์ ให้เห็น พี เอ็กซ์ อ่า ไม่ไม่อ่าพอ อ่า อ่าเร่งหน่อยเร่งหน่อยนะ
อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อ่า เพราะหนูเข้าไปตรงซ้ายมากไปไง มันก็เลย กระเด้าดินทราย
นั่นไงว่าแล้ว
สวัสดีค่ะ
แบกยูเอสพี่เมียทำไมขับรถอย่างนี้ เออไปไปสาระ
เดินหน้าไป เดินหน้าไปเลย
เดี๋ยว ไปเลยใช่ไหม
ตรงเดินหน้าไปตรงแล้วก็เอาดำลง เดินหน้าไปนิดหนึ่งขยับไปนิดหนึ่งเออดำลง อีกอ้าวพ่อดำลงเลย อ่า เดินหน้าไปเลย อ่าใส่เกียร์สองเลย เออ
ตื่นเต้นนะ
หืม
ตื่นเต้นมาก
ได้แล้วเที่ยวหนึ่ง
ได้แล้วเที่ยวหนึ่งเอ๊
วันนี้ รับจอบไปห้าบาทพอ
ห้าบาทวะ
<laughs> อ่า
อ่ะได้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 
เที่ยวเที่ยวละห้าบาทเด้อ
ได้ค่ะได้
<laughs>
ได้ค่ะได้
เอาไปเลยปล่อยอย่าอย่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์นี่ ก็ปล่อยไปมันไหลไปเลยตีโค้งมานิดนิดนึงอย่าชนต้นไม้อย่าเบียดต้นไม้ มันเบียดต้นไม้ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ่าไป ให้มันเบียดต้นไม้เออ
อุ้ยประตูมันอันนี้เหรอเดี๋ยวไปนึงให้ผ่านตรงสระน้ำไปก่อนเป็นอะไรที่เสียวมาก ได้แล้วเที่ยวหนึ่งห้าบาท
<laughs>
ได้ห้าบาทแล้ว ซื้อขนมกินปิดประตูว่าสนิทเดี๋ยวสิปิดอยู่
เอาปิดประตูใหม่ก่อน
เดี๋ยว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 หนูอยากตรงนี้นะ
อ้าว
เอา
ไป
ห้าบาทได้รีบบอก
อีหลีแล้วเนาะ ยาวจักบาท
สิบบาทเดี๋ยวพ่อ
ป้า เดี๋ยวสิบบาท <laughs> หลายแท้
สิบบาทพ่อเด็ก
<laughs>
อ๋อสิบบาทว่าได้บ่ เพิ่มให้แน่จักหน่อย
บ่ได้ละ <laughs>
ว้าย
เอาซ่าแล้วนี่ถือก็แซงคิวแล้วนี่เออเออ
แมน ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> เอา โอเคโอเค
โอเค ห้าบาทค่ะทุกคน
หามา
ถึงแล้วเราก็แซงคิวหนึ่งคิวหมดเลยห้าบาท
<laughs> โดนก็แซงคิวหนึ่งคิว
หมดแล้ว
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าช้า
ช้าช้ามาก
ช้ามาก เอารองเท้าก่อนเอารองเท้าให้
<laughs> ช้ามาก
แล้วก็แซงคิวห้าบาทหายเลย
ฮะห้าบาทไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> โดนหักแกนี่
ใช่ ไก่จะได้แล้วห้าบาทซื้อลูกอมกินหมด
<laughs> อ่ะ
โอ้ได้ห้าบาท
เอ้ย
ไปก่อนไปถามพี่ก่อนทำไมแซงคิว
แซงคิวได้ยังไง ดูสิทำไมแซงคิวอย่างงี้ <laughs> ไหนเปิดประตูสิ อย่าพึ่ง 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 อ่า อย่าพึ่ง ทำไมแซงคิวหนู หนูขับรถแรงเนี่ยทำไมต้องแซงคิวหนู
รถแรงอะไรใส่เกียร์ใส่ถูกเกียร์ อาหารทำเลย
ไม่ไม่ไม่ทีหลังไม่ให้แซง ถึงช้าก็ห้ามแซงเพราะว่าหนูขับเร็วแล้ว <laughs> โอเคนะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ยต้อง <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ <laughs> อ้าว อย่า <laughs> บ๊ายบายค่ะ